สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องฟาร์มสุขหลังบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามจะพามาชมแปลงผักสลัดที่ปลูกในช่วงหน้าร้อนนะคะ อันนี้แปลงผักสลัดสายพันธุ์ผักกาดแก้วนะคะ อันนี้เป็นผักกาดแก้วที่ปลูกรวมกันกับ green cos นะคะ แล้วก็ปลูกรวมกันกับ baby cos ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ผักกาดแก้วนี่ปาล์มปลูกครั้งแรกเลยนะคะ ดูใบเขานะคะ ใบเขาก็ใหญ่อยู่นะคะ ถ้าใครที่จะปลูกก็ลองดูได้ค่ะ ช่วงหน้าร้อนก็ปลูกได้เหมือนกันค่ะ ทนแดดเหมือนกันนะคะ เท่าที่ปาล์มปลูกมานะคะ เนี่ยเพิ่งลองปลูกก็ว่าเขาทนแดดอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะใบใหญ่ อันนี้จะเป็น baby cos นะคะ baby cos ค่ะ baby cos นี่คือปลูกหลายรอบแล้วค่ะ คือเขาทนแดดนะคะ แล้วก็มีรสชาติไม่ขมนะคะ มีรสชาติหวานนะคะ โตง่ายนะคะ มือใหม่นะคะ แนะนำให้ปลูก baby cos นะคะ baby cos green cos นะคะ ที่แนะนำให้ปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเขาจะใบใหญ่ ต้นเขาจะงามนะคะ ทนแดดด้วยนะคะ อันนี้เพิ่งเอาลงแปลงได้ประมาณ 15 วันนะคะ อันนี้จะเป็นฟิลเล่นะคะ ฟิลเล่อันนี้ก็เพิ่งปลูกครั้งแรกเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็โตช้าอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ทนแดดนะคะ ถ้ามือใหม่นะคะ ยังไม่แนะนำให้ปลูกฟิลเล่นะคะ เพราะว่าฟิลเล่เขาจะโตช้ากว่าพวกอย่างอื่นนะคะ ที่ปาล์มปลูกมานะคะ นี่นะคะฟิลเล่นะคะ แต่เขาก็เริ่มสวยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตามภาพเลยค่ะ อันนี้เป็น red cos นะคะ red cos อันนี้ปาล์มปลูกตอนช่วงที่ลงแปลงไปนะคะ มันเป็นตอนช่วงที่ไม่มีแดดเลยนะคะ เสียตอนลงแปลงคือตอนช่วงฝนตกหนักอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยค่ะ ไม่มีแดดเลยค่ะ อันนี้ต้นยืดนะคะ ต้นเขายืดเห็นไหมคะ เนี่ยต้นยืดต้นเขาจะก้านเขาจะสูงๆแบบนี้ค่ะ ไม่จับช่อกันเลยค่ะ เขาเรียกต้นยืดนะคะ ถ้าหน้าร้อนแนะนำให้ปลูก พวกเป็นสีเขียวนะคะ สีแดงคือเขาจะยืดง่ายเหมือนกันค่ะ ถ้าแดดแรงไปก็ใบไหม้นะคะ แต่ว่าปาล์มจะไม่ถอนทิ้งค่ะ เสียดายเขานะคะ เพราะว่าเขา ทานได้นะคะ แต่ว่าแค่ต้นเขายืดเฉยๆ ใบเขาก็จะใหญ่นะคะ ทรงเขาจะเหมือนกันกับ กรีนคอสเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีแดงค่ะ เป็นเรดคอส นะคะ ใบเขาก็ใหญ่อยู่ค่ะ เสียดายค่ะ ก็เลยไม่ถอนเลยค่ะ เก็บไว้ทานได้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนโตนะคะ ปาล์มจะมาถ่ายอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe จะได้ไม่พลาดชมในคลิปต่อๆไปของปาล์มนะคะ วันนี้ลาไปก่อน